สีสันแห่งเส้นเส้นแสง น้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริ เปิดตั้งแต่ห้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ ค่าที่จอดรถสี่สิบบาท รู้สึกว่า จะเสียแค่ค่าจอดรถนะครับอ่ารถยนต์สี่สิบบาทรถมอเตอร์ไซค์ น่าจะยี่สิบ แล้วก็ตรงนี้เข้าฟรี ผมมาถึงประมาณ สองทุ่มนิดๆสองทุ่มครึ่งอ่ะผมมาถึง มีอะไรบ้าง จุดที่หนึ่งประตูแดนลุงพาย จุดที่สองอุโมงค์โคมโคมพาว แล้วก็จุดถวายพระพร ตลาดสีลุง อะไรนะ อะไรบับเบิ้ลเนี่ย ลำธารแห่ง แสงไหล โกวิ่งแคมปิ้งซุ้มแสงเลื่อมพาย แสงแห่งไซ ทุ่งไข่ลุงปะเข้าไปดูของจริง ก็ สวยดี แปลกหูแปลกตาดี อันนี้ซุ้มหนึ่งนะเรากำลังผ่านเข้าไปเรื่อยๆ สีสันแห่ง สีสันแห่ง เส้นแสง อันนี้เป็นบับเบิ้ลนะครับ เกาะเล่นระบบไฟ แล้วก็ภายในงานก็จะมี food truck food truck food truck อยู่แล้วก็มีโซนร้านอาหารอะไรอ่ะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นอะไรตลาดแสงสีลุงอะไรสักอย่างเนี่ย ก็เป็นเป็น food truck นะมีกาแฟขายด้วยแต่ว่า ผมมาสะดุด รถสามล้อรุ่นเนี่ยเพราะว่าตอนเป็นเด็ก ผมนั่งรุ่นเนี้ยไปโรงเรียน สามล้อพวกนี้จะหาดูได้ที่อยุธยา ยังพอมีให้ดูอยู่ เพราะว่ามันจะมีประตูมันจะมีประตูปิด ก็ปะลองเดินดูจุดอื่นต่อ ก็ของกินเยอะอยู่นะ ก็ ก็โซนนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นอาหารเป็นของกินนะครับแล้วก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าขายด้วยคล้ายๆโอท็อป แล้วก็มี
เอาละครับผมกลับมาเจอกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมในโซนบริเวณด้านหน้ากันต่อเนื่องเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ด้านในโอ้โหผ่านพ้นไป
อ้าว มา ตรงไหนเดี๋ยวล้างมือแป๊บ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่กันที่ตลาด
ก็งานงานมีถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ อันนี้โซนนี้เป็นแบบ อ่าซุ้มไม้ไผ่ของญี่ปุ่น ประมาณนั้น มุมนี้คนก็จะถ่ายรูปกันเยอะหน่อย เดี๋ยวมีการแสดงน่าจะเป็นฟ้อนรำมั้งเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ปกติโซนนี้เขาก็จะมาแช่ไข่เออด้านหน้าด้านหน้านั่นเขามาแช่ไข่ ยังมีอยู่นะยังมีขายไข่อยู่นะให้ให้แช่ไข่อยู่ ก็บริเวณนี้คือน้ำพุร้อนเลยนะครับ แต่ว่าเขาพ่นขึ้นไปสูงมากเลย เดินเข้ามาโซนนี้ก็จะได้กลิ่นกำมะถันแล้วนะครับ แรงดันธรรมชาติใต้พิภพ หนึ่งร้อยห้าองศา มาดูโซนอื่นต่อ
ห้าไม่ถึงเหรอ
ฮะ หนึ่งร้อยห้าองศา
เออร้อยห้า
เอ่อคนเยอะไหมเยอะนะครับ ผมมาถึงที่นี่สองทุ่มครึ่งคนยังเยอะอยู่นะครับ โอ้กลิ่นกำมะถันแรงมากเลย เอาเอาไข่มาต้มกันอยู่เลย ยังมีไข่ขายอยู่นะ ยังมีไข่ขายอยู่นะ แล้วก็ แช่น้ำร้อนได้อยู่ เนี่ยเขานั่งแช่กันอยู่ อีกโซนหนึ่งเราจะพาไปดูตรงโซนแคมปิ้ง ก็ไม่มีอะไรก็คือกางเต็นท์เปิดไฟไว้ในเต็นท์ ก็ถ่ายรูปก็สวยอยู่ อุณหภูมิน้ำจุดนี้ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า องศานะครับจุดนี้ ถ้าเลยถ้าเลยไปความร้อนมันก็จะลดลง ตรงนี้อ่าแคมปิ้งอ่ะ งานมีถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด อ่าเดือนนี้เดือนอะไรนะ
กรกฎา
กรกฎาคมยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ กล้องมันอาจจะเก็บแสงไม่ไม่ดีเท่าเท่าที่ควรนะครับ ก็ ละอองน้ำขึ้นไปเป็นเป็นเหมือนเหมือนฉาก ไป ดูโซนอื่นกันต่อ เรามาเรามาช้าไปหน่อย
เปิดจากอัลบั้มเซเว่นนะครับเพลงจุด ขอบคุณมากครับ เปิดไว้อีกหนึ่งเพลงนะครับกับผมนะครับ
มีดนตรีสดอยู่ขวามือนะครับ
ที่เดินลงไปทักทายนะครับสำหรับหลายท่านนะครับมีขอเพลงกันมาสองสามเพลงนะครับเดี๋ยวทยอยเล่นให้แล้วกันนะครับขอบคุณมากสำหรับช่วงเวลาดีๆของ บรรยากาศ ในเวทีการแสดงนี้ผ่านไปก็หลายๆกิจกรรมนะครับนะฮะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับงานดีๆนะครับ จาก ทีมงานและออแกไนซ์ทุกท่านนะครับนะฮะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สร้างสีสันให้กับชีวิตนะครับเติมไฟเติมสีสันให้กับชีวิตนะครับเหมือนชื่องานเลยวิจิตรแอทเชียงใหม่นะครับ นะฮะค่ำคืนแห่งแสงสีนะครับแล้วก็บวกกับสีสันที่สวยงามแบบนี้ขอให้ทุกท่านยังมีความสุขนะครับกับผมเพลงนี้นะครับขอมา จากโซนประมาณซ้ายมือของผมนะครับประมาณ ประมาณร้อยเมตรนะครับทักทายกันมาเมื่อกี้ถ้ายังอยู่ก็ส่งไปนะครับด้านบนนี้ค่อนข้างมืดสวัสดีด้วยนะครับสำหรับโซนขวามือของเราด้วยนะครับ
ฮะ อ่าได้เป็นกำลังใจนักดนตรีหน่อยวะ
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว และก็รักเธอมากจนล้นใจ ใหญ่ทำไมเคยไม่เคยลาไม่เคยมอง ก็เพราะเธอรักเพียงแต่เขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา รักของฉันไม่ใช่รักเราเธอ
นั่งฟังเพลงไว้หนึ่งเพลง เพราะเพราะ
ฉัน
พอแสงเส้นเส้นเส้นแสงถือว่าใช้ได้นะดู
ใครชอบเพลงนี้บ้าง ดังๆนะครับอ่า จากของเธอครับขอบคุณมากครับผม
อ่าร้านค้าร้านค้าเปิดถึงกลางคืนเลยครับที่อยู่ข้างในนี่นะ แล้วก็แช่เท้าได้ กลางคืนก็แช่ได้นะ
ขายเหล้าขายเบียร์ด้วยเปล่าวะ
ไม่รู้ไม่กล้า
รีบไปดูสุริยา ขอบคุณครับ มันก็จะดีนะ
อ่าห้าโมงเย็นถึง
ไป
สี่ทุ่ม อ่า เสียแค่ค่าจอดรถนะครับแล้วก็ข้างในนี้เข้าฟรีครับ ถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้นะครับ จำไม่ได้ว่าเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แต่ว่าถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี้ย ก็ร้านค้ายังคงเปิดขายปกตินะ เนี่ย แสงระบบแสงเขาเล่นดีเหมือนกันนะ ส่องไปตามข้างบนต้นไม้ ของเชียงรายไม่รู้ครับต้องไปเปิดดูในในในไลน์กลุ่มที่ส่งไว้อะ ตรงนี้จะเป็นโซนแช่น้ำด้านในนะแล้วตรงนี้มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นไทรหรือว่าต้น ต้นห้างนี่แหละไม่มั่นใจ ก็ประดับไฟตามกิ่งใหญ่ๆสวยอยู่สวย แล้วก็ ถ้าเกิดใครเคยมาก็จะมี ไข่สีลุ้งไข่สีลุ้งก็สัญลักษณ์ของ น้ำพุร้อนสันกำแพง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่สีลุ้งเดี๋ยวเราค่อยเดินไปคือมันจะเดินแบบเป็นวงกลมอ่ะ
แน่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 ไข่กันแน่นะ
อ๋อเขาประดับไฟที่พื้นด้วย อืมเออเออสวยสวย
หาโทรศัพท์ก่อน
ขึ้นขึ้นไปข้างบนได้นี่ เห็นป่ะ น่าเขาขึ้นไปข้างบนอ่ะมีบันไดขึ้น
แค่นี้ก็สวยอะ
อ๋อเขามีจุดให้ยืนถ่ายรูปแล้วต้องไปยืนตรงนู้น
ยืนกลางกันเลย
ไข่ต้มไข่ต้มเป็นสัญลักษณ์ของน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ ตรงนี้คือไข่ ไข่สีลุ้งอ่า คือ ใครที่มาน้ำพุร้อนสันกำแพงก็จะเอาไข่ไปแช่ในน้ำร้อน ก็เป็นไข่ลวกไข่ต้มก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ไปเลย ส่วนต้นไม้อยู่ตรงนู้นโน่นต้นไม้เห็นป่ะ ถือว่าทำดีนะครับทำได้ดีนะครับ ก็เข้าฟรีด้วยขอบคุณนะครับ ก็เรียบร้อย เราเดินไปวงกลมแล้วหนึ่งรอบ ก็ถ้าจะมาดูการแสดงควรจะมาแต่หัวค่ำหน่อย สักถึงที่นี่สักหกโมงกำลังดีครับหกโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งนะ ผมมาถึงตั้งตั้งกี่โมงเนี่ยถึงมาสองทุ่มครึ่ง ก็เดินไปวงกลมเลยครับ ของกินเยอะนะของกินเยอะ อ่ะเดี๋ยวผมลองเดินดูอีกสักหน่อยนึง มีอะไร ที่ยังเก็บไม่หมดรายละเอียดเดินดูอีกสักรอบนะครับ ก็งานมีถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ งานเริ่มตั้งแต่ห้าโมงแต่จริงๆแล้ว ถ้าจะให้เหมาะเลยนะถ้าจะมาให้ทันการแสดงอะ ตรงที่เขาเล่นโฟกซองอะตรงนั้นอะเขาเริ่มอยู่ที่หก หกโมงสิบห้านาทีนะครับก็จะมีมีฟ้อนรำมีการแสดงต่างๆแล้วก็จะมี ดนตรีโฟกซองก็คือสลับกันไป เล่นสลับกันไปเรื่อยๆถึงประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าจะมาแล้วให้คุ้มก็ มาสักหกโมงกำลังดี หรืออาจจะมาก่อน สักห้าโมงครึ่งแล้วก็เดินไปที่ เวทีการแสดงเลยนะครับตรงที่เขาเล่นโฟกซองที่ผมถ่ายคลิปเมื่อกี้เนี่ยครับ ถึงจะคุ้ม เดินไปวงกลมได้เลยนะครับ แล้วก็ของกินมามามา หาข้างในนี่ครับมีเยอะเลยครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
เอายำก็บอกเอาเนี่ย
เอาติ๊บมาเนี่ย ตังเหลือน้องตังเหลือตังเหลือแวะร้านไก่ย่างเลย